Transparency International หรือ ที ไอ เปิดเผยรายงานดัชนีการคอร์รัปชันประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือ Corruption Perceptions Index สองพันสิบเอ็ด มีการรวบรวมคะแนนความโปร่งใส จากการดำเนินงานของทั้งภาครัฐและเอกชนใน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประเทศทั่วโลก พบว่าการคอร์รัปชันทั่วโลกสูงขึ้น โดยชี้ตัวอย่างปัญหาวิกฤตหนี้ในยุโรป ส่วนหนึ่งมาจากการที่รัฐบาลไม่สามารถแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันได้ การจัดอันดับในครั้งนี้มีการให้คะแนนเต็ม สิบ ซึ่งหมายความว่าประเทศนั้นมีความโปร่งใสมากที่สุด ประเทศที่ได้คะแนนสูงที่สุดในปีนี้คือนิวซีแลนด์อยู่ที่ เก้าจุดห้า ตามมาด้วยอันดับสองมีสองประเทศ คือเดนมาร์กและฟินแลนด์ สวีเดน สิงคโปร์ นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ ออสเตรเลีย สวิตเซอร์แลนด์ และแคนาดา ตามมาเป็นอันดับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ สิบ ส่วนประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ แปดสิบ มีคะแนนอยู่ที่ สามจุดสี่ เท่ากับประเทศโคลัมเบีย เอลซัลวาดอร์ กรีซ โมร็อกโก และเปรู โดยประเทศที่มีคะแนนมากกว่า สามจุดสี่ ที่มีการคอร์รัปชันน้อยกว่าประเทศไทย คือประเทศเลโซโท จีน ตูนิเซีย กานา แอฟริกาใต้ ตุรกี คิวบา มาเลเซีย และรวันดาเป็นต้น เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบ ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบแปด มีคะแนนอยู่ที่ สามจุดห้า มากกว่าปี สองพันสิบเอ็ด ศูนย์จุดหนึ่ง คะแนน ประเทศที่มีการคอร์รัปชันมากที่สุดคือประเทศโซมาเลียและเกาหลีเหนือ มี หนึ่ง คะแนน รองลงมาคือพม่า อัฟกานิสถาน อุซเบกิสถาน เติร์กมินิสถาน ซูดาน อิรัก เฮติ และเวเนซุเอลา ที่ได้คะแนน หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด และ หนึ่งจุดเก้า ตามลำดับ ภาพรวมของรายงานชิ้นนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศส่วนใหญ่มีคะแนนต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง มีเพียง สี่สิบเก้า ประเทศเท่านั้นที่มีคะแนนตั้งแต่ ห้า คะแนนขึ้นไป